เสียงคลื่นมันสาดมันสาด พายงาเดียวเรือก็ลง ฝนพรำละฟ้ารำระงม ฝนพรำละฟ้ารำระงมเดี๋ยวเรือก็ล่มพายงาดพายงาด น้องสาวแวะคุยกันก่อนอย่าทำแสนงอนเพราะลมคลื่นจัด จอดก่อนเถิดแม่คนสวย จอดก่อนเถิดแม่คนสวยพี่ขอไปด้วยแล้วพี่จะช่วยพายงาด ฮ่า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  เสียงคลื่นมันสาดมันสาด พายงัดเดียวเรือก่อความ ฝนมาละน้ำท่าเต็มลำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเลี้ยวเรือก่อความพายงัดพายงัด น้องสาวขอไป เป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือนน้องคงไม่ขาด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง โปรดเถิดโปรดให้ความหวังพี่รักรอยช้างรักคนที่นางพายงาน ฮ่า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  ฮ่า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  เสียงคลื่นมันสาดมันสาด พายงาดเดียวเรือก่อความ ฝนมาละน้ำท่าเต็มลำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเลี้ยวเรือก่อความพายงัดพายงัด น้องสาวขอไป เป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือนน้องคงไม่ขาด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง โปรดเถิดโปรดให้ความหวังพี่รักลอยช้างรักคนที่นางพายงาด ฮ่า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  ฮ่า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 